โอ้ตาจะบอด ไฟ เปิดไงวะ โอเค แล้วพี่ว่าเราสั่งข้าวยังอะ
ยังจ้า
หิวข้าวอะ เราสั่งอะไรกินหน่อยดิสั่งอะไรกินหน่อยดิ
กินอะไรดีอยากกินอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณมาอยู่ตรงนี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ให้ตายเถอะ
โอ้โห วงการบันเทิง
เฮ้ยคุณเฮ้ยผมอุตส่าห์คิดว่าผมมาก่อนแล้วนะผมไม่เห็นใครเลยอะผมมันเป็นคนทุ่มเทกับงานไงนี่ไฟเฟยอะไรนี่ผม setting เองนะ setting ในที่นี้ก็คือหมายถึงเดินเอาปลั๊กไปเสียบกับเปิดสวิตช์เฉยๆนี่คือคำว่า setting ของผมสวัสดีคนผู้ดูทุกคนครับผมนนทนนท์ครับสวัสดีครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดนานๆทีนะครับจะมีทีมงานเบื้องหลังมากันมากมายหลายชีวิตนั่นแปลว่าเรามีลูกค้าครับผม และช่วงต่อไปนี้
หิวจังเลยครับหิวจังเลยครับ
หิวจังเลยครับนี่คือคอนเทนต์ keyword ที่เรากำลังจะเข้านะครับนี่คือช่วงเวลาเลียแข้งลูกค้า เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะรู้ป่ะโอ้โห
โหตั้งแต่ก่อนปีใหม่อ่ะ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่อ่ะวันนี้ไหนๆก็ได้มาถ่ายที่ออฟฟิศแล้วก็เลยเดี๋ยวว่าจะสั่งอะไรมากินหน่อยเพราะผมก็หิวแล้วก็ทีมงานก็ยังไม่ได้ทานอะไรกันนะคุณเต้ยครับวันนี้จะสั่งอะไรทานกันดีครับ
KFC ครับผม
KFC ครับผมนี่นะครับนี่คือเรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตของผมในทุกช่วงเวลาชีวิตของผมเลยนะครับแน่นอนนะครับวันนี้ KFC มากับเราทั้งทีแล้วนะครับเขามาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ KFC แซ่บ Theme นะครับเป็นเซตอาหารที่ต้องบอกว่าทานง่ายมากนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยแซ่บจัดจ้านมากนะครับเอาใจคนชอบทานเผ็ดไปเลยนะครับผมเปิดดูไปด้วยได้ไหม
เอาเลยเอาเลย อยากกินอะไรแซ่บ
อยากกินอะไรแซ่บๆนะครับไม่น่าเชื่อแม่บ้านเตรียมพริกไว้แล้ว10 เม็ดนะครับ ไม่ต้องตกใจนะเสียงนี้คือเสียงพัดลมของเครื่องล้อเดียวผมนะครับนี่คือคอนเทนต์ที่เดี๋ยวพวกคุณจะได้ดูกันไม่ต้องห่วงระหว่างนี้ผมขอเลียแข้งลูกค้าก่อนแป๊บนึงแล้วก็ใครที่ดูตอนนี้นะหิวข้าวเหมือนกันไปสั่งมาเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับตอนนี้นะทุกคนเข้ามาก็จะเจอหน้าโปรโมชั่นใช่ไหมมันจะอยู่ประมาณนี้เลยนี่ช่วงนี้นี่ครับ The Box แซ่บ กดไปเลยครับ กดถูกใจไปด้วยครับเพราะว่า นี่คือชุดที่ผมชอบมากนะครับอันนี้ใน1ชุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราก็ไป1ชุดนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราสั่ง The Box แซ่บไปแล้วทีนี้เราสั่ง Combo แซ่บด้วยเพราะว่าทีมงานเรามีกันมากกว่า 6,000 ชีวิตเลยนะครับ
เดี๋ยวไปเยอะไป
ไม่น่าเชื่อนี่แล้วเราก็เอาชุดนี้ด้วยเพิ่มในรายการอาหารครับ ปึ๊บนี่ครับชุด Chick and Share ไก่วิงแซบนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปปั๊บ เรียบร้อยผมกดสั่งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ3ชุดสุดคุ้มวันนี้ที่เรามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับแต่ระหว่างรอ Delivery นะผมต้องรีบเตรียมของก่อนวันนี้ครับเจอกับพวกเขาแน่นอนครับเข้า insert เลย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 ปุ๊บปั๊บโปเลยโปปั๊บเป็นไง ฟึบ insert ฮึบ ฮึบ ลืมหมวกเปล่าวะลืมหมวกเปล่าเอ้าลืมหมวกลืมหมวก
โนนไก่มาแล้วครับ
เร็วเกินผมยังเตรียมของไม่เสร็จเลยจริงปะเนี่ย
นี่ไง กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวเพิ่งอดเดี๋ยวเพิ่ง
อุ้ยได้
วันนี้ผมเป็นคนส่งไก่
เร็วจริง
ยังร้อนๆอยู่เลย
จริงปะเนี่ยแล้วคุณมีคอนเทนต์ที่คุณขับ KFC มาส่งในช่องตามทันไหมด้วยไหมเนี่ย
อย่าลืมไปติดตาม
อย่าลืมไปติดตามครับฝากช่องพี่ผมด้วย
ไปแล้วครับผมจอดมอไซค์ขวางรถเขาอยู่
ครับ อ๋อได
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
้โอ้ขอบใจมากขอบใจมากนี่นะครับส่งเร็วมากนะครับที่สำคัญนะอาหารที่สั่งจากร้าน KFC นะครับต้องบอกว่ามีการบริการ KFC Delivery ที่สะอาดมากๆและปลอดภัยที่สุดนะครับในทุกๆขั้นตอนพร้อมการันตีความอร่อยสุดคุ้มถึงมือคุณแน่นอนครับถ้างั้นเรายังไงเราจะทานห
กินก่อนไหมกินก่อนไหมเดี๋ยวค่อยอวด
รือยังไงกินก่อนไหม
กินก่อนเดี๋ยวค่อยอวดกินก่อนกินก่อน
กินก่อนกินก่อน แล้วของกูเอามาแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
เก็บอีกอ่ะ เก็บเองอีก
ชีวิตทุกวันนี้นะไม่น่าเชื่อนะครับคนยืนอยู่หลังกล้องประมาณ 5-6 ชีวิตเลยไม่มีใครช่วยผมในการช่วยเก็บอุปกรณ์เหล่านี้เลยนะครับ
เอามาเองก็ต้องเก็บเอง
เอาเองก็ต้องเก็บเองประเด็นคือใครที่มันขอคอนเทนต์มาดูเนี่ย
คุณผู้ดูทั้งหลายที่ดูตอนนี้นะครับคุณขออะไรอย่างคุณเหมือนทำให้ผมกับทีมงานผิดใจกัน
การสั่ง KFC ในวันนี้ของพวกเรานะครับง่ายดายมากช่องทางแรกคือช่องทางออนไลน์ครับกับ KFC Application นะครับหรือว่าจะเข้าไปสั่งที่เว็บไซต์ก็ได้หรือง่ายๆเลยครับอันนี้คลาสสิกสุดๆพ่อแม่พวกเราน่าจะถนัดกันกับช่องทางของ 1150 นะครับนี่คือตัวเลขที่คุณคุ้นเคยบอกเลยว่าง่ายๆมากแค่นี้ก็สามารถอร่อยมั่นใจปลอดภัยกันได้ทุกคนที่บ้านได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไหนๆสั่งมาแล้วด้านหน้าตรงนี้นะครับผมยังไม่กล้าโยนให้ทีมงานแล้วผมกลัวว่าจะเหลือถึงผมน้อยมากนะครับ3ชุดที่ผมสั่งนะเรียงจากขวาไปซ้ายเลยนะนี่คือชุดคอมโบแซบนะครับชุดนี้ราคา69 บาทซึ่งอันเนี้ยคนเดียวคือจบได้ที่ชุดนี้เลยใช่ปะซึ่งอันนี้ผมดูทรงนะครับไม่ใช่คนทำ CG ของเราแน่นอนที่จะจบชุดนี้นะครับชุดที่2นะครับชุดนี้เลยครับชุดนี้เป็นชุดที่เราทานกับเพื่อนได้นะครับนั่นก็คือชุด Chick and Share Wing แซบนะครับ99 บาทเตรียม100 บาทมามีทอนส่วนชุดสุดท้ายครับกับชุด The Box แซบราคา149 บาทชุดนี้ก็คือเป็นชุดใหญ่สุดเลยในโปรโมชั่นเหล่านี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมานะครับโปรโมชั่น KFC แซ่บธีมนี้นะครับจะมีจนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นใครที่อยากจะมาลองความอร่อยแบบนี้นะครับเรียนเชิญเลยครับต้องเร็วหน่อยนะเร็วหน่อยนะ เพราะนั้นผมอาจจะขอชุดนี้ก่อนทั้งหนึ่งชิ้นเดี๋ยวผมทานก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายคอนเทนต์กันครับ
แล้วรู้สึกเหมือนอะไร
รู้สึกเหมือนอยู่ในความเผ็ดร้อน ของอเวจีแล้วก็มียมบาลอยู่ซ้ายขวาของผมเขาได้ทำการยืนรอที่จะกินวิงแซบจากผมอยู่เพื่อให้ได้บรรยากาศเนี่ยต้องใช้มือนะก็ทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยที่สำคัญครับเพื่อให้ได้บรรยากาศไปมากกว่านั้นสำหรับคนแบบผมครับ CG ครับผมอยากทานในน้ำครับ โอ้ โหขนาดดูนะมันกรอบเลยนะขยับตัวเยอะๆมันจะได้ตัดยากๆขยับเลย โอเคเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่าวันนี้นะครับกับอุปกรณ์ล้อเดียว Safety วันนี้จะมีอะไรบ้างครับ และนี่คือนะครับคอนเทนต์ที่ท่านผู้ดูหลายๆท่านนะครับเรียกร้องกันเข้ามามากนี่คือ safety ของอุปกรณ์ล้อเดียวทั้งหมดที่นนท์มีนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคือ
เริ่มจากถูกสุดไปแพงสุด
ถูกสุดไปแพงสุดเลยเหรอ โอ้แพงหมดเลยอะเอาจริง แต่ผมไม่บอกราคาก่อนดีกว่าผมจะให้ทีมงานทายไปเรื่อยๆว่ามันเท่าไหร่บ้างเมื่อกี้ผมใบ้ให้แล้วนะว่าไม่ถูกนะโอเคเราเริ่มจากชิ้นแรกก่อนเลยนี่คือชิ้นแรกนี่คือไฟท้ายครับจริงๆต้องบอกว่าในตระกูลล้อเดียวเนี่ยส่วนมากเขามีไฟหลังอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าผมเอาไฟตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันสว่างมากขึ้นเตะตามากขึ้นในการที่วิ่งกลางคืนเนี่ยไฟมันค่อนข้างจำเป็นนะครับซึ่งจริงๆในวิดีโอก่อนหน้านี้ผมไม่มีไฟหลังใช่ไหมแล้วมีคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีไฟหลังอยากให้ติดไฟหลังหน่อยจริงต้องบอกว่าแต่ละครั้งที่เราออกไปวิ่งครับเราจะดูตำแหน่งของผมว่าผมวิ่งตรงไหนถ้าผมวิ่งตรงกลางเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมีไฟหลังก็ได้แต่ถ้าผมเป็นคนวิ่งปิดขบวนเนี่ยผมจำเป็นจะต้องมีไฟหลังที่สว่างที่สุดซึ่งผมวิ่งอยู่หัวๆนะครับแต่ถ้าวิ่งคนเดียวแล้วไม่มีไฟหลังนะครับช่วงกลางคืนอย่าวิ่งเป็นดีที่สุดเพราะว่ารถหลายๆคันเนี่ยบางทีเขาไม่คุ้นชินกับเรานะอันนี้เป็นชิ้นแรกครับทายราคากันครับว่าเท่าไหร่ โอ้เตรียมโชว์โคตรๆเลยไม่น่าดูเยอะเลยเท่าไหร่เท่าไหร่ทีมงานทายว่าเท่าไหร่เอาผมไปดูฟังก์ชันของมันก่อน
แต่เราเปิดโชว์หน่อยนะ
เราซื้อมาจากออนไลน์นะครับมีทั้งหมดคือ4 step ครับแต่หลักๆผมจะใช้แค่ step แรกนั่นแหละก็เหลือรายแล้วอ่ะราคาเท่าไหร่ทีมงานไทยมา
2,500
2,500 นะ 1,500 เฉลยเลยปะตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่700กว่าบาท อันแน่พวกคุณระแวงผมเนี่ยดูรู้เลยว่าไม่มีใครแม่งไว้ใจผมเลยทีมงาน
คุณบอกแพงทุกอันอ่ะ
หลังจากนี้ดีกว่า <laughs> คุณอย่าลืมอันเนี้ยซื้อออนไลน์ที่เหลือเนี่ยเป็นการสั่งครับอันนี้นะครับ700กว่าบาทซึ่งนี่นะ170ไม่ใช่700ด้วยเหรอโอเค5 4 3 2 1ชิ้นนี้นะครับ170 บาทนะครับราคาน่าครบมากไปสั่งกันได้ในช็อปออนไลน์ต่างๆนะอันนี้นนท์ก็กดสั่งมาใช้ดีด้วยนะครับโอเคไปที่ชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับล้อเดียวที่ไฟหน้าไม่ค่อยสว่างเพราะนั้นไฟฉายที่มีลูเมนสูงๆเนี่ยเราจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้มันช่วงกลางคืนเพื่อให้ได้เห็นระยะไกลๆก่อนว่ามันมีหลุมอะไรอยู่ไหมนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการเล่นล้อเดียวนะครับตัดสินกันแค่จังหวะเดียวเท่านั้นการที่มีไฟฉายแรงสูงแบบนี้นะครับก็จำเป็นมากๆนะครับซึ่งในกรณีที่บ้านผมไฟดับผมเคยใช้ตัวนี้ในการจุดคือใช้ทำติดได้ปกติคือมันสว่างมากเว้ยมันสว่างมากนะครับมาครับทายราคากันว่าไฟฉาย Acebeam ตัวนี้นะครับราคาเท่าไหร่ครับ 1,500 ครับ
1,200ครับ
1,200 ครับ650ครับ
ประมูลหรืออะไร
ผมให้จับน้ำหนักก่อน พี่เต้ยว่ามัน650หรือเปล่า
นี่มัน lightsaber หรือเปล่า
lightsaber หรือเปล่าเอาจริง
ไอ CG
เฮ้ยเป็นเล่นไปเอ้ยเต้ยเดี๋ยวมันเข้าตาของมีคมพี่จุดเล่นได้ไงนี่ผมต้องไม่บอกใครเลยนะเนี่ย ว่าเป็น lightsaber มาก่อนเนี่ย
มันหนักอยู่นะ
มันหนักใช่ไหมมันเป็นเหล็กนะ มันเป็นเหล็กนะปลายเนี่ยอ่ะราคาผมเฉลยไหมราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
โอ้โห
3,000 กว่าบาทซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไฟฉายนะมีราคาที่หลากหลายมากครับ 6,000 กว่าบาทก็มีตัวนี้เนี่ยมันผมใช้ไม่ใช่แค่ใช้บนถนนนะล่าสุดผมไปแคมปิ้งมาผมก็ใช้ไฟฉายเนี่ยส่องคือสว่างมากสว่างจนเราเกรงใจเต็นท์ข้างๆเลยนะครับแต่ว่ามันจำเป็นมากๆครับอย่างที่ผมบอกแหละครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งช่วงกลางคืนเนี่ยไฟเนี่ยเป็นการลงทุนที่เหมาะสมที่สุดนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือไฟฉายนะครับที่จำเป็นต้องใช้นะครับ มาพูดถึงตัวที่3ครับวันนี้ที่เราเอามาให้โชว์กันนะครับถุงมือครับอันนี้ในกลุ่มของล้อเดียวนะเราเรียกว่าเป็นถุงมือเทพนี่คือถุงมือเทพเลยนี่คือถุงมือที่ถ้าตอนนี้นะถ้าตอนนี้เลยไม่มีในไทยถุงมือนี้คือต้องเอาเข้ามาเท่านั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับกรมศุลกากรนะครับภาษีท่านแพงมากนะครับ ภาษีท่านแพงเหลือเกิน คือผมมองว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่เราให้ราคากับ safety น้อยมากทั้งที่จริงๆเป็นสิ่งที่ควรจะมีก่อนจะมีพาหนะทุกชิ้นเลยในโลกและควรทำให้ราคามันย่อมเยาทีนี้เราดูเหมือนถุงมือธรรมดาถูกไหมแต่จริงสิ่งแรกก่อนเลย ตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกแข็งกันกระแทกกระดูกอุ้งมือของเรานี่ครับคุณจะเห็นรอยผ่าตัดตรงนี้ที่มือผมนี่คือเกิดจากการที่ผมใส่ถุงมือที่ไม่มีตัวกันกระแทกตรงอุ้งมือมันทำให้กระดูกนิ้วโป้งของผมครับมันหัก แล้วคุณรู้ไหมผมเสียเวลาชีวิตไปเลย1 เดือนนะเล่นเกมก็ไม่ได้คือชีวิตผมมีอยู่2อย่างไม่เล่นเกมก็เล่นล้อเดียวแล้วผมเล่นอะไรวะเนี่ยช่วงนั้นก็คือต้องหาอย่างอื่นเล่นนะครับถ้าเกิดเราซื้อถุงมือที่มันใช้เป็นตัวกันอุ้งมือเยอะๆเราอะจับมือถือไม่ได้แต่พอเป็นถุงมือตัวนี้นิ้วเราขยับได้ปกติสิ่งหลักเลยที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มานั่นก็คือในนี้ครับ ตัวกันกระดูกข้อมือหักถ้าเราไม่มีเขาเนี่ยสังเกตข้อมือผมจะหงายได้เลยแต่เมื่อมีตัวนี้ใส่เข้าไปใช่ไหมข้อมือผมจะขยับได้แค่นี้ครับซึ่งผมเพิ่งล้มล่าสุดผมไปล้มมาแล้วด้วยดีใจมากเดี๋ยวผมโชว์เลือดให้ดูในเสื้อเกราะด้วยก็คือลักษณะของเขาจะเป็นการงอโดยที่งอเข้าได้ครับคือเราใช้ข้อมืออย่างเงี้ยได้เราหยิบของหยิบอะไรได้แต่ว่าพอเรา หงายเนี่ยไม่ได้กระแทกแล้วข้อมือไม่หักซึ่งต้องบอกว่าในบรรดากระดูกหักทั้งหมดนี่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
หักแขนซ้ายมา4ครั้งหักศอกขวามา1ครั้งหักขาซ้ายมา1ครั้ง
ต้องบอกเลยนะครับว่าการหักที่ข้อต่อนะครับเป็นการหักที่ใช้เวลาฟื้นตัวนานที่สุดและก็ต้องกายภาพเสียเวลาชีวิตมากที่สุดไม่อยากให้เพื่อนๆเกิดขึ้นก็หาถุงมือแบบนี้ดีกว่าถ้ามันก็ต้องซื้อ2ชิ้นในไทยก็มีถุงมือที่กันอุ้งมือแล้วเราก็ซื้อตัวที่กันข้อมือมาซะทีนี้ครับฟัง option ไปแล้วราคาเท่าไหร่
เป็นนำเข้าใช่ไหม
นำเข้าอันนี้นำเข้าไม่รวมภาษีดีกว่า <sighs> พอพูดถึงภาษีน้ำตาจะไหลเลย 5,000 5,000 10,000 3,000 เฉลยเลยนะถุงมือตัวนี้นะครับ safety ทั้งข้อมือทั้งอุ้งมือของคุณนะครับสนนราคานะครับอยู่ที่ 3,000 บาทตีกลมๆมันเป็นยูโรเอาจริงนะถุงมือไม่แรงภาษีแรงมากนะครับฝากคุณเผื่อใจสำหรับภาษีไว้ด้วยชิ้นที่เหลือดีกว่า ผมเอาลงก่อนนะตัวนี้นะครับผม proudly present มากสำหรับผมนะชอบที่สุดดีที่สุดเหมาะกับทุกคนจริงๆนี่ผมเลยหยิบชิ้นนี้มานะครับตัวนี้นะครับเป็น Armor Jacket คือเป็นเกราะแบบคลุมยี่ห้อของ Speedy ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ผมจำอะไรไม่ได้แต่มีดีไซน์นี้ดีไซน์เดียวรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยมันกันได้หลายจุดมากอย่างแรกเขากันข้อศอกมาก่อนเลย
มากับเสื้อเลยเหรอ
มากับเสื้อมันอยู่ในเสื้อเลยแล้วเราก็สามารถซักไปทั้งเสื้อได้แล้วก็จะมีเสื้อกันตรงไหล่ครับซึ่งสำหรับผมรู้สึกว่าแจ็คเก็ตแบบนี้ดูมนุษย์ปกติเพราะว่าเห็นแบบต่างประเทศที่เขาใส่บ้านเราจะรู้สึกว่า พี่แต่งคอสเพลย์ปะเนี่ยใส่เกราะมันดูประหลาดนะนึกออกไหมใส่เดินเข้าเซเว่นก็ดูประหลาดแล้วเว้ยเพราะนั้นตัวนี้เลยจำเป็นที่สำคัญครับเขามีเกาะหลังตรงนี้ให้ด้วย นี่คือแผ่นกันหลังของเขา
เหมือนเสื้อกันกระสุน
เหมือนเสื้อกันกระสุนไหมอันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้ไม่เคยแล้วก็ไม่อยากใช้ฟังก์ชันกันกระสุนด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าช่องของมันเนี่ยผมใส่อะไรไว้บ้างปกติด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นกระเป๋าแบบนี้ครับ อันนี้คือด้านหลังนะซึ่งผมจะใส่ fast charge ครับเป็นตัวชาร์จที่เวลาผมไปวิ่งในทริปที่มีระยะประมาณ100กิโลเมตร up ล่าสุดคือ200กิโลเมตรแล้วนะวิ่งกันก็คือถ้าไม่ต่ำกว่า200กิโลผมไม่แต่งตัวนะครับเสียเวลาฮะเสียเวลาเราต้องวิ่ง200กิโลเมตร up เท่านั้นนะครับแต่ในกรณีที่ฝนตกอันนี้เนี่ยคือหนังชีวิตเลยผมบอกเลยผมก็เลยต้องพกถุงพลาสติกที่กันน้ำไว้ด้วยในกรณีที่ใส่พวก device ต่างๆโทรศัพท์มือถือนาฬิกาของผมเนี่ยครับที่มันแบบโดนน้ำหนักๆไม่ได้อะมันใส่ของได้เยอะเว้ยจริงๆมันมีอะไรมากมายกว่านี้นะมีอะไรอีกเนี่ยอ๋อมียาหยอดตาครับวิ่งเร็วๆจัดๆวิ่งไกลๆนานๆตาแห้งอันนี้จำเป็นทีนี้อีกสิ่งหนึ่งครับ อันนี้ราคาแพงไม่แพ้กันอันนี้ครับนี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอที่สุดนี่คือแว่นพร้อมลำโพงในตัวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
5,000
ผมเอาราคาที่ผมซื้อส่วนลดมาด้วยนะผมไม่เอาราคาเต็มด้วย 8,000 7,000 เอ้ยอยู่ไล่ๆกันนะทุกคนอยู่ไล่ๆเหมือนแบบ safe safe ทุกคนดู safe safe ทุกคนดูระวังดูกลัวตัวนี้ครับราคาเต็มอยู่ที่ 1,500 บาทผมซื้อตัวนี้มาในราคา 9,000 กว่าบาท Bose Frame Tempo อันนี้เข้าได้นะครับเข้าได้ผมอยากได้แว่นสปอร์ตแบบนี้อีกหลายตัวเลยตัวนี้ใช้อะไรบ้างมันจำเป็นโอ้ยมันติดอัตโนมัติวิธีปิดก็คือหงายไว้2วิเขาปิดเอง ไฮเทคไหมดูไฮเทคมากนะตอนนี้โจรที่ดูคลิปกูอยู่ก็คือสนใจมากอยากจะดักตีหัวปล้นมากนะครับแน่นอนครับยิ่งช่วงนี้ยิ่งจำเป็นเลยสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าววันนี้ทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาซึ่งต้องบอกว่าใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับแต่กลางคืนคนไทยจะดูผมเป็นคนบ้าหน่อยว่าแบบทำไมใส่แว่นกันแดดตอนกลางคืนแต่จริงมันใส่ได้เว้ยมันเป็นเลนส์ที่มันไม่ได้ต่างจากแสงเดิมมากนะครับก็โบสครับ เข้าได้เข้าได้เรียนเชิญนะครับทีนี้ครับก็คือตัวของแจ็คเก็ตแล้วครับทีมงานนะครับคิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ
15,000
ว้า
3,500
3,500 3,500 ชิคอันนี้ใครถ้าถูกเดี๋ยวผมให้กิน KFC เลยนะ3ชุดที่มาเลย tie-in ก่อนอย่าให้ลูกค้าหายไป 3,500 นะ <laughs> ราคาของแจ็คเก็ต Speedy ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคา 3,500 บาทครับ <laughs> จริง โอ้โห โอ้โหเฮ้ยนี่คอนเทนต์แล้วมารับไก่ไปเลยนะครับแล้วก็เชิญเดินตรงไปด้านซ้ายนะครับเรามีบ่อน้ำให้ท่านได้ทานกันเลยนะครับ แต่จริงๆต้องบอกว่าราคาเต็มของมันนะในร้านเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าบาทแต่ว่าเป็นช่วงที่เขาลดพอดีเป็น safety ที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาเลยนะครับโอเคอีกชิ้นหนึ่งเลยนะ ทีนี้ครับเรามาถึง safety หนึ่งตัวที่ผมตัดสินใจซื้อหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแบบหนักที่สุดในชีวิตของผมแล้วนั่นก็คือตัวของ safety เข่านะครับยี่ห้อ LEATT ผมจำรุ่นไม่ได้ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าผมอ่านชื่อมันถูกไหมเพราะชื่อของเขาเนี่ยมีคนทั้งอ่านว่า LEATT เลียดแล้วก็ LEATT อันเนี้ยหนักสุดตัวนี้นะต้องบอกว่าเป็นวัสดุนะครับ carbon reinforce นะครับซึ่ง แข็งมาก อะไรนะ อ๋อเหรออ๋อเราก็นึกว่าเขาชวนเล่นเราก็โอ๊ยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา อ้าววันนี้ทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เขาจะมีตัวเหล็ก2ชิ้นที่ข้างหน้าแข้งของเราซ้ายขวาซึ่งเหล็กตัวนี้ทำหน้าที่ในการ protection ในส่วนของกรณีที่เข่าเราบิดอุบัติเหตุล่าสุดของผมนะครับผมล้มลงไปแล้วเอาเข่าลงใช่ไหมแล้วทำให้หน้าแข้งของผมเนี่ยถอยไปอยู่ด้านหลังเข่าเพราะว่าเอ็นไขว้หลังของผมมันขาดกระดูกขามันหักแล้วที่สำคัญตอนนั้นที่ผมใส่ safety guard มันกันแค่ตัวเข่าเหมือนกันเหมือนที่แขนเรากันแค่ศอกใช่ปะแต่จริงๆเวลาลงอุบัติเหตุนะครับมันจะเลยไปอีกหน่อยตรงจุดกระทบของเราอะครับเพราะนั้นผมก็เลยซื้อเป็นการ์ดขาที่มันกันยาวขึ้นมาหน่อยสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยคือความสบายตรงเข่าของเขาปกติเข่าเนี่ยเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะกดหน้าเข่าเลยใช่ปะแต่ตัวนี้พอใส่เข้าไปเนี่ย มันจะเป็น space ไม่รู้พวกคุณเห็นหรือเปล่า มันจะเป็น space แบบมันเลยอ่ะเนี่ยมันใส่นิ้วได้เนี่ยเห็นไหมใส่อย่างนี้เข้าไปได้เลยใส่มือเข้าไปได้เลยแล้วแรงกระแทกก็จะไม่ถึงเข่าซึ่งล่าสุดผมก็ไปล้มมาแล้วนะครับดูรอยตรงนี้ได้ล้มโง่ๆด้วยล้มแบบขี่เฉยๆแล้วถ่ายวิดีโออยู่ไอ้แป้นวางเท้าไปชนฟุตบาทเมืองไทยนะครับคือเมืองที่สนุกมากๆผมบอกเลยว่าเมืองนิวยอร์กซิตี้นะครับที่คุณวิ่งวิบากกันรบกวนมาวิ่งเมืองไทยอันนี้สนุกกว่าเยอะทายราคากันครับเท่าไหร่ครับทีมงานครับ
12,000ครับ
15,000 12,000 14,000ดู safe safe 25,000แหมตัวนี้นี่ฉีกมาตลอดเลย ราคาอยู่ที่ 14,000 xxxx บาทนะครับ ถามว่าแพงไหมในราคาท้องตลาดถือว่าแพงมาก ไม่ค่อยมีใครซื้อเกาะขาแบบนี้กัน แต่ว่าผมซื้อใส่เพราะว่าผมตัวสูงด้วย แล้วการหาเกาะขาที่มันจะพอดีกับเราค่อนข้างยาก เพราะนั้นอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆซื้อกัน เพราะว่าล่าสุดที่ผมนอนโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าคิดเป็นมูลค่ารวมนะ ก็ประมาณครึ่งล้าน เชื่อผมเลยครับว่าการลงทุนกับ safety เนี่ยราคามันน้อยมาก ตัวสุดท้ายครับ safety นี้ใครที่ออกท้องถนนใช้ยานพาหนะจำเป็นต้องมีครับ นั่นก็คือหมวกกันน็อกตัวนี้ครับ Ruroc RG1DX อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ขึ้นชื่อที่ถูกต้องให้หน่อยนะครับ ชื่อมันยาวมากนะครับ เป็นหมวกทรง bicycle ไม่หนักเท่ากับหมวกแบบว่า biker ทั้งหลายอ่ะมันเบากว่า แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีการป้องกันแบบ full face ซึ่งอันนี้อยากจะแนะนำทุกๆคนเลยนะที่ซื้อหมวกกันน็อกมาเล่นกีฬา extreme นะครับ ซื้อหมวกแบบ full face มาใส่นะเฟ้ย เพราะว่าศีรษะเนี่ยนะครับยังไงยังไงนะครับ ราคาก็แพงพอๆกับเวลาที่คุณทำหน้าทำจมูกทำคาง เวลาที่เกิดแหกเกิดล้มขึ้นมา สิ่งที่ผมชอบตัวนี้มาก ผมซื้อล้อเดียวมาเนี่ยเราเล่นมันด้วยสิ่งที่เราชอบและขณะเดียวกันเราอยากทำคอนเทนต์ด้วยใช่ปะตัวเนี้ยสิ่งที่มันทำได้ก็คือนี่ ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงดึง มันใส่กล้องตรงนี้ได้ด้วย คือฟังก์ชันมันครบ วันไหนที่เราอยากขี่รับลมเย็นๆเปิดหน้าก็ได้แต่ผมจะไม่เคยเปิดเลย ผมจะปิดไว้อย่างนี้ตลอด ก็จะเป็นหมวกที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ทีนี้มาทายราคากันดีกว่าว่าหมวกราคาเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
25,000 ครับ
15,000
15,000 ครับ
12,000
12,000 ครับ
16,000
16,000 โอเค ราคาหมวกตัวนี้สีโครเมียมด้วยนะ สีโครเมียมนี่ราคาจะสูงขึ้นนะ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดหมวกตัวนี้เป็นใบเดียวในไทยนะ เป็นผมคนเดียวที่ใช้อยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 14,000 กว่าบาทครับ ถามว่าราคา make sense ไหมราคาไม่ค่อย make sense นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างจะแพงไปหน่อยนึง แต่ว่าเทียบกับสิ่งที่ผมชอบดีไซน์ของมันจะดูแบบดีไซน์สวยอะ่ะ มันจะแบบไม่ดูเป็นแบบมอเตอร์คอร์สหรือเป็นอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมานะครับ ซึ่งนี้ต้องขอบคุณเพื่อนของผมด้วยคุณโจที่อยู่ที่ลอนดอนนะครับ เป็นคนกดสั่งมาให้ โอเค นี่ก็คืออุปกรณ์คร่าวๆ ในวันนี้สำหรับใครที่อยากจะเล่นกีฬา ต้องบอกว่าวันนี้คนที่ดูนะ ไม่ใช่แค่คนที่เล่นล้อเดียวเท่านั้นนะครับ ทุกกีฬา extreme เลย อยากให้ทุกคนใส่ใจกันมากๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เกิดอุบัติเหตุ จะบอกว่าวันนี้นะก่อนการถ่ายทำ1วันนะครับผมเพิ่งต้องไปแบบหาหมอมา แล้วก็มีการทำแผลที่เจ็บ มีการตัดเนื้อด้วยนะครับ นี่คือร่องรอยของอุบัติเหตุที่มันยังไม่จบเลยขนาดผ่านมาแบบจะครึ่งปีแล้วนะ ก็ยังไงอยากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องของ safety ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็มีข้อมูลอะไรหรือว่าเอ้ยจะใช้หมวกแบบนี้ได้ไหม ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะไปช่วยตอบให้นะ ก็รวมไปถึงทุกคนที่ขี่ตอนนี้นะครับ Keep riding ครับ นี่จบเท่